ต่อไปนะครับ EP สาม ของผมนะครับจะมี red pied เป็นตัวอย่างมีแค่ตัวเดียวนะครับ เพราะเคยเอามาแล้ว ประสบปัญหาอย่างอื่น เนี่ยครับคำว่า red pied red pied เนี่ยครับสามารถเกิดมาจาก red ร้อย ที่ชน red ร้อยที่มีเชื้อ pied นะครับ ที่ชนกับ sun pied เลือด red ก็สามารถเกิดได้สำหรับ สำหรับเราที่มีต้นทุนน้อยเหมือนผมนะ เนี่ยครับ สามารถเกิดมาได้ หรือเอา red split pied กับ red split pied ที่ มีความ pied ความแดงมาชนกัน ก็ลุ้นอาจจะได้เหมือนกัน นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ผมก็เอา red ร้อยเข้มๆเนี่ยครับ เห็นไหมครับ มามาชนกับ red pied ของผมเนี่ยของผมเนี่ยเห็นไหม ผมก็ลุ้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ผมมีเปอร์เซ็นต์ลุ้น หลายคู่เลย มันต้องได้สักคู่หนึ่งแน่นอน ปากยังขาวอยู่เลยเห็นไหมครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ สรุปนะครับคำว่า red pied คือ แบบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ sun pied มีเลือด red นะ อันนี้เขาเรียกว่า red pied นะครับ ส่วน red pied เอ้ยไม่ใช่ขอโทษครับ ส่วน sun pied มีเลือด red คือแบบนี้ คือ sun pied แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับ แต่เขามีเลือด red เป็นของแถม นะครับ สามารถต่อยอดได้เยอะมากนะครับ คุ้มค่าต่อการลงทุนนะครับ สามารถต่อยอดต่อผลผลิตได้เยอะมากๆนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตอนได้มาเขาปากขาวมาก เทียบเท่า red pied ได้เลยนะครับ แต่ดัน มันเล็บเท้าไม่เคลียร์ อันนี้ก็ลุ้นลุ้นว่าหางเขาจะออกมาไหม นะครับ ถ้าออกมาก็คือถือว่าแจ็คพอต นะครับ เนี่ยครับ นี่คือ red ลูกหลุด ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับคำว่า sun pied เลือด red นะ เนี่ยครับ มันจะมี เกล็ดแดงๆข้างหลังมากน้อยขึ้นอยู่กับเชื้อน้ำเชื้อที่เขาได้รับมา ฮอร์โมนที่เขาได้รับมา ยีนที่เขาได้รับมานะครับ แต่ตัวนี้เดี๋ยวโตเดี๋ยว หลังเขาน่าจะชัดมากกว่านี้ นะครับ เนี่ยครับ ข้อดีของเขาเลยนะครับ Sun pied เลือด red สามารถจับคู่กับ red ร้อยได้ red split pied ได้ และสามารถจ่ายลูกออกมาเป็น red split pied สวยๆได้ red pied สวยๆได้ แต่ต้องลุ้นนะครับ แต่ต้องลุ้นนะครับ นะครับทำนกสนุกครับบอกเลย เราได้ลุ้นได้อะไรหลายอย่าง ได้ดูวิวัฒนาการได้ดูการ การที่นกเขาพัฒนาการไปเรื่อยๆ อันนี้คือนกธรรมดานะครับ เนี่ยครับก็จะประมาณนี้ ก็ยังไงนะครับ รบกวนฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้ให้กำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามได้นะครับ ทักมาพูดคุยได้คอมเมนต์กันได้นะครับ พ่อค้าใจดีนะครับ ไม่ดุนะครับ แล้วก็ยังไงฝากบ้านกันเองฟาร์มไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับผม สวัสดีครับ